สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหาเห็ดฟางกันนะคะมาหากับย่า โอ้โห
เจอแล้วเห็ดฟาง
เจอแล้วป่ะย่า
สองดอก
เอ้าได้ปูด้วย
ได้ปู
โอ
ไปเราตั้งกล้องกัน
้ โห
นั่นไงสองดอก
เออ
เจอแล้ว
เจอแล้วให้ย่าเอ้าแล้วย่าเอาอะไรมาใส่
ไม่มีอะไรแล้วก็ไป
<laughs>
เดี๋ยวคอยหาถุงมาใส่
เออ
เอาเห็ดก่อนตอนนี้ นี่ไง
โอ้อุ้ยสองดอกนะย่า
นี่ไง อืม
โอ
นี่เราก็ต้องเอาแบบนี้ให้มันให้เชื้อมันอยู่ตรงนี้ก่อน
้ อ๋อ
ไม่ได้ ไม่มี มีแต่แค่นี้โอ้
นั่นน่ะ
มันไม่มี ไม่ใช่
มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น
มาลุ้นกัน นี่ไงโอ
ว่าวันนี้จะได้เห็ดไหม้
นี่ได้แล้ว
เอ อ อุ้ยหน่วยใหญ่เถอะนะย่า
เอออันนี้ใหญ่มาก
ป้าใหญ่จริงๆ
อันนี้ใหญ่อู้ ใหญ่อีหลี
ป้า โอ้โห
โอ้
ยักษ์กับไข่เป็ดเนาะ
นี่นะ ย่างไข่เป็ดเลยดิ
โอ้
ข้าวลูกไข่เป็ด
ได้แล้วสองไข่
ป้าดาบอกว่าทำไข่เป็ด
แล้วก็เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
ป้าดาได้ปูนะคะย่าได้เห็ด
<laughs>
โอ้หาเห็ดหาปูหาปลาแท้ทุ่งแท้
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
ปลานี่แหละพี่น้องเอ้ย
นี่ละหาอยู่หากินนี่ละ
เปิดเบิ่งดู เต้าเปิดเบิ่งย่ามมื้อแลงเปิดเบิ่ง
ดึกดึกเปิดเบิ้งละมาเบิ้งไก่ไก่
เปิดเบิ่ง
<laughs> มีแต่ไข่หน่วยใหญ่ๆ
ไข่น้อยใหญ่ๆมาลุ้นกัน
มาเบิ้งไก่ไก่เด้อพี่น้องเด้อ
ตั้งกล้องก่อน
หาหาหาซอยกันหาซอยกัน ให้มันได้พ่อเฮ้ย
อุ้ยนี่ไง นี่ไงนี่ไง
โอ้ โอ้
มองเข้าไปก็เจอแล้ว
นั่น
นี่ก็จะวางไว้ตรงนี้นะคะ
ว้า หน่วยใหญ่ธนยา
นี่ไงใหญ่มาก
โอ้ลูกใหญ่มากเลย
แล้วก็นี่อันนี้ลูกเล็ก ลูกมัน
โอ้ย นี่ยะ เจออีกแล้ว
ไหนไหนเอามา
เฮ้ยจะได้พ่อแกงแล้ว นี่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  นี่ โอ
เออ้
นี่
โอ้อันนี้ไม่ใช่เห็ดอันนี้
เห็ดถั่ว
เห็ดบัว
โอ้
ไม่กล้ากิน
หาไปหามาก็จะได้พ่อแกงแล้วเธอ
เอออ่ะเปิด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 
เปิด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 เฮ้ย
เปิดเร็วๆอีหยัง
งูหน่อย
เจออีกแล้วนะคะงู
งูหน่อยงูหน่อย นอนหลับอยู่
งูน้อยนอนหลับบ่
เออ
มาหันกล้องมาหันกล้องมา
เออ เฮ้ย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 
หันกล้องมาหันกล้องมา
ย่าเจออีกแล้วย่าเจออีกแล้ว ป้า
ดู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 
ป้า
ดู
ยา
ดู
ไข่อะไร
ดู โอ้
ยากับไข่ห่านเนาะ
โอ
โอ้
นี่นี่นี่ดูดู
้
ดู
นี่ได้แกงแล้ว
โอ้พ่อแกงแล้วมันนี่เห็ดออก
เออลุงช่างบ่นว่าอยากกินแกงเห็ดนี่ หน่วยใหญ่ๆ
อ่า
เอาไปแกงใส่กันกับอันเห็ดปวกสามดอก
เห็ดปวกสามดอกเจ้านะเนาะ
อืม
ด
วันแน่ได้ยาเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวเห็ดละโงกฟางออกโอ้โห
ู เนาะ อ่ะเดี๋ยวหาต่อไปเรื่อยๆ
หาไปหาไปค้นหาค้นหา มันต้อง
มันต้องอ๋อ
ค้นหานะ แต่ว่าเปิดเบิ้งกับว่าเห็นได้
อืม ถ้าไม่เปิดดูก็ไม่เจอ
ถ้าไม่เปิดเบิ้งก็จะไม่เห็น
อันนี้แต่มันเล็กอยู่
หน่อยอยู่เนาะ
มันน้อย
มันน้อยมันน้อยอยู่ เปิดเบิ้งข้างในสิ เราพลิกไปพลิกมามันก็ออกแล้วนะยาเนาะ
แม่
เราพลิกไปพลิกมาแบบนี้มันก็ออกไว้
พลิกไปพลิกมา ไม่ออกไม่เห็น
เขาว่าเขาหานี่ก็เขามาหาน้ำหลังก็ได้เห็นเลยนี่
อืม เขามาหาทีหลังประเทศ
ปานไข่เห็ดละโงกนะยาเนาะ
มันไปเห็ดละโงก
เออนี่ เหมือนไข่เห็ดละโงกเลย เปิดหาอีกสิ เออแถวนี้ทำไม ไม่มี เดี๋ยวเอาเห็ดสองดอกไปให้ย่าก่อน เห็ดปวก โอ้ยถ้าเห็ดปวกมัน ถ้ามันโตเนาะมันก็ได้ได้เยอะอยู่นะ อุ้ยดอกนี้ล่ะ อืม เอาเจออะไรนะ โอ้ย พ่อแม่นกบหน่อยค่ะพี่น้อง ขี่ข้างขาก เปิดประตูก่อนนะคะ เสร็จแล้ว โอ้เห็ดตรงนี้ก็ออก ปาดนี่นี่นี่ เอาไปรวมเอาไปรวมกันเนาะ ทั้งเห็ดแดงทั้งเห็ดอุ้ยมดกับกินเด้อพี่น้อง อย่าว่าแต่กิ้งกือเลยมดก็กินนี่นี่นี่ โอ้ โอ้มันเล็กดอกเล็กๆก็ยังมีนะนี่ นี่ปาด มันยังออกเรื่อยๆอยู่นะ ฝนก็ตกมันก็ยังออกเรื่อยๆอยู่ โอ้ หาหา เอาไป รวมกันเนาะ แกงเห็ดรวมมิตร ป๊าด มันยังออกอยู่แต่มันน้อยหน่อยนะพี่น้อง มันเล็กเกินไปเอาไว้ให้มันโตก่อนนะ เราก็เก็บเอาแต่ดอกมันโตแล้ว ใส่ใบตอง โอ้นี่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  นี่ อ้าวฝนกระโล่งเม็ดฝนกระโล่งเม็ดบ้านี้ ฝนก็ลงเม็ดแล้ว ตรงนี้ล่ะ มันขึ้นแต่ว่าอะไรกินหมดแล้ว อุ้ยฝนลงเม็ดแล้วจะวิ่งกลับบ้านทันหรือเปล่าเนาะนี่ เดี๋ยวมาหาตรงนี้อีกก่อน โอ้ โอ้โห ตรงนี้ก็มีนี่ นี่ เอฟ ซี นี่ นี่ ตรงนี้ก็มี มีเห็ดอ๋อ นี่ ว้าวงามงามงาม กำลังสวยเลย อุ้ย กระต่อมอยู่ก็มีโอ้นี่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  เอฟ ซี เดี๋ยวจำปานี่นี่ เอฟ ซี เห็นไหมนี่ นี่ อ่า กำลังออกเรื่อยๆอย่าเหยียบเห็ดแม่ อืม มันยังออกเรื่อยๆอยู่นะ เก็บไปเก็บไปก็ยังออกไปเรื่อยๆยังมีกระต่อมอยู่ ไปฝนตกละ เรารีบวิ่งเข้าบ้านเถอะ ฝนตกแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ นี่ได้เก็บไปรวมกันนะคะทั้งเห็ดปวกเห็ดแดงน้ำหมากแล้วก็เห็ดฟางนะคะ โอ้ยฝนตก ฝากชมคลิปย้อนหลังให้แม่ดาสักห้านาทีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ